คะ
อ่ะ
ใช่ครับ
งั้นคำถามง่ายมากๆคุณเฮง
ว้า
นะฮะในภาคอีสานของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีการผนึกกำลังของกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสิน ให้คุณเฮงบอกหน่อยว่ากลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินเนี่ย มีกี่จังหวัดและก็จังหวัดอะไรบ้าง
มีสี่จังหวัดครับ
ครับผม
มีร้อยเอ็ดครับ
อ่า
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ และอะไรใกล้ๆสารคามนะฮะกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินนะฮะร้อยเอ็ดขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์เป็นคำตอบที่ถูก
อ๋อสารคามครับ
ถูกต้องว้าวว้าวว้าวแจกไปเลยค่ะ
ต้อ ง
แจกง่ายๆนะคะแจกง่าย
เดี๋ยวนี้เราแบ่งกันคนละครึ่งนะฮะ
ๆแจกกันง่ายๆนะคะ
ขอบคุณครับผม
อ่ะสำหรับคุณพี่ท่านสุดท้ายนะคะถามง่ายมาก
สวัสดีฮะ
เราอยู่ร่วมกันนะคะตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 18 กันแล้วค่ะคุณพี่วันนี้ซื้ออะไรบ้างซื้ออะไรบ้างคะ
เออ เนื้อแพะครับ แล้วก็ ขนมจีบแล้วก็
อืม
หอยทอดครับ
โอเคคุณพี่ซื้อแต่ของแบบอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ
โอ้ยคุณ เนื้อแพะไส้อั่วแพะเขาบอกว่าเป็นเกรดพรีเมียมด้วยนะที่เอามาขายในงานเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องใช่แล้วค่ะนะคะแล้วก็คุณพี่ก็คือแบบจัดไปเลยราคา